สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้เราพามาส่งงานกันที่จังหวัดอุบลนะคะ บ้านของคุณเมย์ค่ะ อันนี้จะเป็นรีสอร์ทนะคะคุณเมย์ได้ทำสระกับเรานะคะ ทั้งหมด 4สระนะคะ ยาวๆไปนู่นเลย ขนาดสระนะคะก็จะมีขนาด3คูณ6เมตรแบบนี้นะคะ เป็นสระ skimmer ค่ะ ปูด้วยกระเบื้องดินเผาแบบนี้เลยสลับสีสวยๆแบบนี้เลยจ้า อันนี้เป็นสระที่2นะคะ สวยๆเหมือนกันไม่แพ้กันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นงานสระที่3นะคะ พร้อมบ้านสไตล์นอร์ดิกสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลย และสระที่4นะคะ ขนาด3คูณ6ไอ้3คูณ8ค่ะ ขอโทษทีค่ะ3คูณ8ปูด้วยกระเบื้องดินเผาสลับสีแบบนี้นะคะ สวยๆจริงๆค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้เราไปทำสระว่ายน้ำมาให้นะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านนะคะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ